ความหิวมีหลากหลายระดับนะคะ แล้วระดับไหนใช้คำว่าอะไรบ้าง ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ VOA ระบุว่า New Parliament tests Singapore's appetite for opposition politics หมายความว่าเปิดสภาสมัยประชุมใหม่อย่างเสียงตอบรับการเมืองที่มีฝ่ายค้านของสิงคโปร์ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ เราเห็นคำว่า appetite จากพาดหัวข่าวเลยนะคะคำว่า appetite โดยปกติแล้วเป็นคำนามหมายความว่าความอยากอาหารนะคะ เหมือนกับคำศัพท์ที่เราเห็นในเมนู appetizer ซึ่งหมายถึงอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนอาหารจานหลักจะมานั่นเองนะคะ แต่คำว่า appetite ในบริบทนี้เป็นคำนามหมายถึงความอยาก ความต้องการ หรือการเปิดใจรับค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของการใช้คำว่า appetite ที่หมายความตามบริบทที่กล่าวมานี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น After the huge losses in his last investment, the fund manager has no appetite for high-risk stocks. หมายความว่าหลังจากที่ขาดทุนหนักในการลงทุนครั้งที่แล้ว ผู้บริหารกองทุนก็ไม่มีกระจิตกระใจจะซื้อหุ้นความเสี่ยงสูงแล้วค่ะ ทีนี้เราไปดูคำว่า appetite ที่ให้ความหมายถึงความอยากอาหารกันจริงๆนะคะ ตัวอย่างเช่น My children don't like meat and vegetables, but always have strong appetite when they see French pastries. หมายความว่าลูกๆของฉันไม่ชอบทานเนื้อสัตว์และผักหรอกนะ แต่ถ้าเป็นขนมอบสไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็เห็นทีไรก็หิวทุกทีแหละ ทีนี้มาขยายความกันต่อเลยนะคะสำหรับเรื่องความหิวและความอยากอาหารกันค่ะ ถ้าเกิดอยากจะบอกว่าหิวมากๆเลย สามารถใช้ได้ว่า I am starving แยกออกมาจะเห็นคำว่า starve เป็นกริยาค่ะหมายถึงหิวโหยนะคะ หรืออาจหมายความได้ว่าปล่อยให้อดอาหารด้วยเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Maria left her cat to starve for a day after it destroyed her favorite shoes. หมายความว่ามาเรียปล่อยให้แมวไม่มีอาหารกินไป1วัน หลังจากที่มันทำรองเท้าคู่โปรดของเธอพังไปค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะบอกว่าหิวมากๆ จนทนไม่ไหวแล้วนะคะ สามารถใช้ได้ว่า I am famished หมายถึงหิวหนักขั้นสุดนั่นเองนะคะคำว่า famished ทำให้เรานึกถึงคำว่า famine เป็นคำนามค่ะ หมายถึงภาวะอดอยาก หรือภาวะขาดแคลนอาหารนั่นเองนะคะ แต่ถ้าตอนนี้หิวจนตาลายแล้ว สามารถใช้ได้ว่า I'm hungry หมายถึงฉันหิวได้เลยง่ายๆนะคะ มาเรียงลำดับความหิวกันต่อเลยค่ะ ถ้าหิวนิดหน่อยสามารถใช้ว่า I am hungry แต่ถ้าหิวมากขึ้นมาหน่อยใช้ว่า I am starving แต่ถ้าเกิดหิวหนักขั้นสุดใช้ได้ว่า I am famished แต่คิดว่าคงไม่มีใครไปถึงขั้นสุดท้าย ก็ต้องหาอะไรรองท้องกันแล้วล่ะค่ะ แถมอีกหนึ่งคำนะคะที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน เช่นไปเห็นภาพถ่าย ไปเห็นโฆษณา หรือไปเห็นคลิปอาหารยามดึกแล้วเกิดอยากกินขึ้นมา สามารถใช้ได้ว่า craving เป็นคำนามนะคะ หมายถึงความอยากอาหารค่ะ ตัวอย่างเช่น I have a big craving for papaya salad หมายความว่าฉันอยากกินส้มตำมากเลยอะพูดแล้วก็น้ำลายสอเลยค่ะ แม่เห็นคลิปอาหารทีไรก็ได้ท้องร้องกันทุกทีเลยนะคะ เอาละค่ะมาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ด้วยสุภาษิตอังกฤษที่ว่า A hungry belly has no ears หมายความว่าเมื่อไหร่ที่ท้องหิว หูก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นค่ะ ยังไงก็อย่าปล่อยให้ท้องหิวนานเพราะอาจจะเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราช่วยไปกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆได้ในคำในข่าวในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later สวัสดีค่ะ